สวัสดีค่ะมาแล้วนะคะ NAPUT Channel นะคะวันนี้มาเจอกันสักทีนะคะ หลังจากที่หายไปนานมากๆเลยนะคะ ก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ก็ยังอยู่ยังคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมนะคะ เนื่องจากที่แจ้งไว้บ่อยๆเลยนะคะ ว่าติดงานลูกค้าอยู่นะคะ ตอนนี้ส่งงานลูกค้าเรียบร้อยแล้ว วันนี้พร้อมที่จะมาทำกระเป๋ากันแล้วนะคะ ขอสอบถามนิดนึงนะคะ หนังสือหลายๆคนได้ไปเป็นยังไงบ้างคะ ถูกใจกันไหมนะคะ มีรอบหนึ่งเนาะที่สำหรับคนทันนะคะนภัสก็ขอให้มีความสุขกับการทำกระเป๋านะคะสำหรับรอบสองนะคะ ซึ่งตัวเลือกมันจะน้อยมาก แต่ว่านภัสก็แถมนะคะนภัสก็ได้ซีล็อกนะคะ แถมบางแบบที่หลายๆคนไม่ได้เนาะนภัสก็แอบเอาของส่วนตัวเนาะให้ทุกคนไปนะคะ ก็หวังว่าทุกคนคงมีความสุขกับงานที่ทำนะ ระหว่างที่รอนะคะ ก็ขอให้ทำแบบที่นภัสแถมไปให้นะคะ ใครทำได้ส่งมาอวดกันบ้างนะคะ ถ้าเกิดใครสงสัยหรือว่าติดขัดอะไรนะแชทมาถามได้นะคะสำหรับทาง YouTube นะคะที่ไม่สามารถติดตามเพจนภัสได้นะคะนภัสก็ได้แจ้งเบอร์โทรให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะตามเบอร์โทรศัพท์ที่นภัสแจ้งไปนะคะ มีอะไรติดขัดก็แชทมาถามได้นะ วันนี้วันนี้มีข่าวดีค่ะ วันนี้จะมาตอบคำถามนะ วันนี้จะยังไม่สอนกระเป๋านะคะ ทุกคนมีหนึ่งคอมเมนต์ถามบอกว่าว่าให้นภัส ตั้งค่านะคะ บอกว่าให้ตั้งค่าราคาชิ้นงานให้ดูหน่อยนะคะ วิธีการตั้งค่าราคาชิ้นงานไม่ยากเลยนะคะ เอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวนภัสจะเอาจากประสบการณ์ตัวเองละกันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะยกตัวอย่างให้ดูนะคะว่า ทุกคนทุกคนจะเอาไปขายนะคะจะเราจะไปขายแล้วเราคิดว่าเราจะได้กำไรไหมนะคะ จะคิดว่าตัวเองจะได้กำไรเท่าไหร่ได้น้อยได้มากนะคะ บอกเลยว่าทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าติดใจผลงานของเราก่อนนะคะ คุณภาพเราดีอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวปริมาณมันจะเข้ามาเองนะคะ คุณภาพหมายถึงฝีมือ ถ้าฝีมือเราดีนะคะ เดี๋ยวปริมาณมันจะเข้ามาโดยอัตโนมัตินะคะนภัสแจ้งแบบนี้เนาะโอเค เดี๋ยววันนี้จะยกตัวอย่างให้ดูนะอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าเขาเรียกว่ากระเป๋าใส่เหรียญนะคะ ที่นภัสสอนไปนะคะ ทุกคนเนี่ยนภัสนภัสทำนะคะ คือทำเนี่ยจริงๆกระเป๋าใส่เหรียญเราใช้ผ้าเป็นผ้าคอตตอนผ้าที่เหลือเพราะว่าหนึ่ง pattern มันมันนิดเดียวนะคะ ตรงเนี้ยถามว่าเราทำเนี่ยเราได้ปริมาณเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราขายไปเถอะเนี่ยนภัสขายใบละยี่สิบเองขายหน้าบ้านนะคะ เนี่ยมันก็เหมือนกับเราไปซื้อของตลาดนัด ตลาดนัดยี่สิบบาทเขาก็เย็บมาแบบไม่ได้ว่านะมันมันไม่ได้ดีเท่าเราด้วยซ้ำนะคะ เราเย็บดีกว่าเยอะคุณภาพดีแล้วก็แข็งแรงกว่าเยอะ ก็จะขาย ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ แล้วแต่ไซส์เลยนะคะ ตัวนี้เราใช้ผ้าคอตตอนเราสามารถขายถูกได้ แต่ถ้าเกิดว่า เราเปลี่ยนมาเป็นผ้าทอปุ๊บนี่ตัวนี้เป็นผ้าทอนะคะจะเป็นผ้าทอไทยหรือว่าทอญี่ปุ่นปุ๊บพอเปลี่ยนผ้าปุ๊บนะคะซึ่งมันจะเป็นแบบเดิมพอเปลี่ยนผ้าปุ๊บนะคะเห็นไหมราคามันจะมาเลยนะคะตัวเนี้ยจากที่เราขายยี่สิบบาทมันอาจจะขึ้นมาเลยทั้งที่ไซส์มันก็จะเป็นไซส์เล็กๆนะคะเราอาจจะขายสักแปดสิบหรือหนึ่งร้อยบาทเพราะว่าหนึ่งมันเป็นงานแอปมือตัวเนี้ย มันเป็นงานมือเราสามารถจะใส่ดอกไม้นะคะซึ่งเราพิ้วมือเข้าไปใส่น้องซูเข้าไปนะคะซึ่งมันจะแพงโดยอัตโนมัติเลยนะคะบอกเลย คุณภาพมันต่างกันก็คือขึ้นอยู่ที่เนื้อผ้าด้วยนะคะเอาทรงสามเหลี่ยมแบบนี้ใครเคยถ้าใครไม่เคยดูย้อนไปดูนะคะที่ณภัสสอนไว้นะตัวเนี้ยถามว่าทำยากไหมทำยากนะใช้เวลาทำนานค่อนข้างนานนะคะซึ่งทำเป็นผ้าทอนะคะถ้าชุดคิดนะคะชุดคิดที่ขายนะคะซึ่งตอนที่ณภัสทำงานอยู่ชุดคิดชุดเนี้ยเขาขายอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาท แต่ลูกค้าต้องซื้อแล้วไปทำเอาเองนะคะแต่เนี่ยณภัสทำนะคะทำขายถ้าเป็นผ้าทอนภัสจะขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบ เสร็จเลยคุณซื้อได้เลยนะคะเราได้ตังค์คุณได้เป่าไปนะคะแต่พอเราเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนผ้าเราอยากจะให้คนที่มีกำลังซื้อเรามาทำเราเปลี่ยนเป็นผ้าคอตตอนคอตตอนซึ่งมันเป็นผ้าอะไรก็ได้อย่างเงี้ย วิธีทำเหมือนกันใช้เวลาทำเท่ากันแต่พอเราเปลี่ยนผ้าปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็สามารถทำเบาๆได้ตัวนี้นภัสขายหนึ่งร้อยบาทนะคะวิธีทำเหมือนกันแค่เราเปลี่ยนผ้านะคะซึ่งเรายอมเหนื่อยหน่อยเพื่อที่จะให้คนอื่นได้ใช้เหมือนกันนะคะคราวนี้ให้ลูกค้าเขาก็จะรู้เองว่าเนี่ยเราควรจะใช้ในแบบในแบบไหนนะคะคนที่มีกำลังซื้อหน่อยก็จะใช้เป็นผ้าทอคนกำลังซื้อก็จะใช้หนึ่งร้อยเป็นทรงเดียวกันหมดเลยวิธีทำคือทำเหมือนกันหมดต่างกันแค่ที่ผ้านะคะจะมีอีกตัวหนึ่งเห็นไหมคะ ผ้าพิมพ์ลายนะคะตัวนี้มีลายเรียบร้อยแล้วนะคะแค่เราตัดนะคะเรากุ้นนะคะแล้วเราก็มาสอยซิปติดปุ๊บเสร็จแล้วตัวนี้เราขายอยู่แค่หนึ่งร้อยบาทถูกไหมคะเสร็จแล้วนะอ่ะเราทำเสร็จเราขายหนึ่งร้อยแต่ตัวเนี้ย ผ้าทอทุกอย่างเป็นผ้าทอหมดเราต้องมานั่งแอปนะคะเราต้องมานั่งควิวนะคะตัวเนี้ยเราขายสามร้อยห้าสิบเห็นไหมคะซึ่งมันจะต่างกันว่าความสวยมันก็ต่างกันนะเพราะตัวเนี้ยมันเป็นงาน handmade ถูกไหมคะซึ่งงาน handmade อะมันก็ต้องราคาสูงกว่าเป็นธรรมดาถูกไหมคะและความสวยมันก็สวยกว่าแต่ทำไมเราถึงแบบทุกอย่างมันถึงมีมีการก๊อปไงคะ ของก๊อปเป็นของก๊อปปี้มันสามารถก๊อปปี้ได้นะคะ โอเคค่ะอธิบายมาซะยืดยาวเลยมาเข้าเรื่องกันสักทีเนาะอ่า มาเข้าเรื่องกันสักทีนะคะ ก็อย่างที่แจ้งไปเบื้องต้นเนาะวันนี้เราจะมาตั้ง เขาเรียกว่าอะไรการตั้งราคาชิ้นงานนะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีการตั้งราคาชิ้นงานมาเดี๋ยววันนี้จะยกตัวอย่างง่ายๆให้ให้ทุกคนนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ เบื้องต้นจริงๆนภัสมีแบบนะ เดี๋ยววันนี้จะยกตัวอย่างเป็นกระเป๋าเหรียญละกันเนาะกระเป๋าเหรียญเนี่ยเราสามารถทำได้ทุกไซส์เลย แต่วันนี้นภัสจะยกตัวอย่างเป็นไซส์นี้อ่ะเดี๋ยววันนี้จะยกตัวอย่างเป็นไซส์นี้ เป็นไซส์นี้ไซส์นี้นภัสขายอยู่ห้าสิบบาทนะคะทุกคนอ่าใหญ่นะค่อนข้างใหญ่นะเดี๋ยวตัดก้นตัดอะไรแล้วมันก็จะเป็นใบใหญ่อ่ะเดี๋ยวให้ดูตอนเสร็จแล้ว จะเป็น pattern นี้เลยนะคะทำออกมาก็จะเป็นตัวนี้ ใหญ่มาก นี่นะคะ เป็นกระเป๋าใส่เหรียญนะคะ แล้วก็สอยมือนะคะอ่ะตัวนี้นะเป็นผ้า canvas นะคะ ตัวนี้ขายนภัสขายอยู่ประมาณห้าสิบบาท บอกเลยว่างานดีคุณภาพดีฝีมือดีมากนะคะ แต่เราขายราคาเบาๆนะคะ เพราะว่าเราก็อยากให้คนอื่นได้ใช้งานที่มันดีและมีคุณภาพแล้วก็ซักได้ด้วยนะคะสำหรับใครสำหรับมือใหม่ที่ทำเป็นแล้วนะ เดี๋ยวนภัสจะมาแนะนำวิธีการ ว่าเราจะเริ่มต้นยังไง เราจะได้กำไรจากไหนนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันค่ะ วันนี้เดี๋ยวนภัสจะยกตัวอย่างนะคะ เราจะเย็บกระเป๋าทรงนี้ เราก็เอาแพทเทิร์นตรงนี้มานะคะ เพื่อที่จะวาง ทีนี้เราก็จะตัดนะคะ ตัดตัดใยนะคะ ขนาดเผื่อเย็บโดยรอบก็จะประมาณนี้ ทีนี้วิธีการคำนวณ เช่น วันนี้เราจะขายกระเป๋าไซส์นี้ เราจะเย็บกระเป๋าใบนี้ขายใบละห้าสิบบาท ถูกไหมคะ เราก็ไปซื้อใยมา ใยประมาณสองร้อยกรัมอ่ะ สมมุติเราซื้อมาได้ในราคาหนึ่งร้อยบาท เราซื้อมาหนึ่ง หนึ่งเมตร ใยนะคะ ในราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ หนึ่งเมตรนะคะ คือตัวนี้นะ หนึ่งเมตร เราก็ไปซื้อผ้านะคะ เราไปซื้อผ้าที่เราจะทำตัวชิ้นนอกมาอีก หนึ่งเมตรนะคะ ผ้าชิ้นนอกนะ หนึ่งเมตร เมตรละหนึ่งร้อยบาท เราไปซื้อผ้าซับในมานะคะ ผ้าซับในนะคะ หนึ่งเมตร ในราคาหนึ่งร้อยบาท เราไปซื้อผ้ากุ้นนะคะ ผ้ากุ้นมานะคะ ผ้ากุ้นที่จะไว้กุ้นขอบ จะยกตัวอย่างเป็นเซตนี้นะคะ ใกล้ตรุษจีนแล้วก็เลยยกตัวอย่างเป็นสีแดงซะเลยนะคะ อ่ะ ก็จะมีใยหนึ่งเมตร ผ้าชิ้นนอกหนึ่งเมตร ผ้าชิ้นในหนึ่งเมตร ผ้ากุ้นหนึ่งเมตร นะคะ ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ทุกอย่างราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เท่ากับสี่ร้อยบาท อ่ะ ทีนี้เรามาถึงขั้นตอน ซิปนะคะ ซิปเนี่ยแนะนำเลยนะคะ ถ้าเราไปซื้อ หนึ่ง หนึ่งใบเนี่ยเราไปซื้อนะคะ ถ้าสมมุติเราซื้อในห้างนะคะ มันจะตก ซิปเนี่ยมันจะตกชิ้นละประมาณ สิบห้า สิบแปด หรือ ยี่สิบ ต่อหนึ่งชิ้น เพราะฉะนั้นมันจะไม่คุ้มนะคะ ให้แนะนำให้ไปซื้อยกโหลมาเลยนะคะ โหลหนึ่งอ่ะยกตัวอย่างโหลหนึ่งประมาณ ห้าสิบ บาท ห้าสิบ บาทหารสิบสอง ตกชิ้นละสี่บาท ตกชิ้นละสี่บาทนะคะ สิบสองชิ้นนะคะ ให้ซื้อยกเซตนะคะ ยกโหล โหลหนึ่งมันจะมีสิบสอง แพ็คหนึ่งเนี่ยมันจะมีสิบสองชิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแพ็คหนึ่งจะทำได้สิบสองใบ สิบสองใบก็ตกห้าสิบบาท โหลละห้าสิบบาท เพราะฉะนั้นเราก็จะทำ ประมาณตัวนี้เราก็ซื้อมาสักสองโหลนะคะ สองโหลก็ตีสักหนึ่งร้อยอ่ะโอเค เราทำกระเป๋าได้ยี่สิบสี่ใบถูกไหมคะ ทีนี้เราก็จะเอา pattern มาวางนะคะ ตัวนี้นะพัดก็คือทำตัวอย่างให้ทุกคนไว้หมดแล้วนะ ตัวนี้ใยนะคะ เนี่ยใยหนึ่งเมตรเนี่ย เราสามารถตัดไซส์นี้ได้ถึง ยี่สิบสี่ ใบค่ะทุกคน ได้ ยี่สิบสี่ ใบนะ ให้ทุกคนเอา pattern ไซส์นี้ไปวางนะคะ แล้วตัดแบบนี้เลย ตัดขนาด เผื่อเย็บโดยรอบของ pattern นะ เนี่ยนภัสลองวางดูแล้วเนี่ย มันจะพอดีไม่เหลือเศษเลยนะคะทุกคน คือใยคือกระเป๋าไซส์เนี้ยเราสามารถทำได้ถึง ยี่สิบสี่ ใบ เพราะฉะนั้น เราทำกระเป๋าใบเนี้ย เราลงทุนไปเท่าไหร่คะ เราลงทุนไป หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย ถูกไหมคะ เราลงทุนไปทั้งหมดเนี่ย คือหมดเนี่ยทั้งเซตเนี่ยคือ ห้าร้อย บาทนะคะ เพราะฉะนั้น เราทำกระเป๋าออกมานะคะ เราก็จะเอา ราคาที่เราจะขายนะคะ เราเอา ห้าสิบ คูณ ยี่สิบสี่ เพราะเราทำได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ใบถูกไหมคะ ต้นทุนเราทั้งหมดเลยก็คือเอา ห้าสิบ บาท คูณ ยี่สิบสี่ เราจะได้เงินมาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท เราก็จะมาหักต้นทุนออก ห้าร้อย บาท เราจะเหลือกำไรอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาท เป็นไงคะ ทุกอย่างมันต้องมีการลงทุนค่ะ เราจะเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ยังไงเราก็ได้นะคะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณภาพของงานนะคะ ถ้าเราทำออกมาสวยฝีมือเราดีนะคะ เดี๋ยวผลลัพธ์มันจะกลับมาหาเราเองนะคะ ให้จำตรงนี้ไว้นะคะ เราอย่าไปคิดว่าเราจะต้องขายแพงเสมอไปนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้ก็ขายยากนะคะ เพราะฉะนั้นเรามีอะไรเราก็ทำแค่พอประมาณ พอให้ได้คนอื่นได้ใช้ ได้เห็นผลงานของเรา แล้วเขาก็จะกลับมาซื้อซ้ำนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับมือใหม่นะคะ ให้พัดตั้งราคาชิ้นงานให้วันนี้พัดมาให้คำตอบแล้วนะคะ ว่าเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องนภัส channel ด้วยนะคะ ติดตามได้ทั้งทางเพจและทาง YouTube นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ